สำบายดีพี่น้องป้องปายครับ มื้อนี้
ส่อย
เอก ชาแนลครับ พามาไต่แมงจีนูนครับผม นี่นะครับ นั่นไง นั่นไง นั่นแมงจีนูนครับพี่น้องครับ สั่นละครับ สั่นแล้ว สั่นแล้ว เอ้า แมงหยังน้อ มาโพดเลยเนาะ เอา เอาพี่น้อง เอา การสั่นต้องแยกไฟขึ้นเทิงครับ แล้วก็เอาผ้ายางครับ ปูครับ หุบเอาอันนี้ครับ โอ้ เอา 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 เอาเลย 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 หุบเลย หุบเลย หุบเลยพี่น้อง หุบเลย หุบเลย เอา
โอ้ เที่ยว
โอ้ ครับ ครับพี่น้องครับ โอ้ มัน มัน มันครับ ไต่แมงจีนูนครับ อยู่กกขามอ่อนครับ ไผมือใหญ่เก็บเอา เก็บเอาครับ ไผมือน้อยค่อยเก็บค่อยเล็มครับ เอา สั่นละสั่น เอา สั่น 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 โอ้ สุดยอด สุดยอดครับ เป็นไงครับ โอปอครับ เต็มหัวเลยบ่ครับ
เต็มหัว
ครับผม หาอยากหากินตามวิถีอีสานครับพี่น้องครับ ให้น้องไปลงดูน้อง โอ้ แมงจีนูนครับ สุดยอดครับ สุดยอด ติดตามไปด้วยครับเด้อ ส่อยเอก ชาแนลครับ
เบอร์ทำไม
เอา สาม สอง หนึ่ง จวด
หมอแม่
เอา ไต่จีนูนครับพี่น้องครับ
ขอโทษคนนะ
มา คุบ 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 คุบ
ยางเนี่ย ตั้งยาง
คุบ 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 คุบ
นี่ เปลี่ยนใหม่เนี่ยก็พอเนาะ
อ๋อ
บ่หุบแม่ โอ้ย
คุบ คุบ คุบ
เอามา เอามา ได้แล้ว ถัง ถัง พุ่น มันไปพุ่น พุ่นถังน่ะ
คุบ บักหลาคุบ
ไปไส มันมาจับไป
นี่นะ พุ่น หมอหนึ่งก็เล่นอยู่พุ่น เอา เอาละ เอา จีนูนใหญ่อยู่
เอาดิ
เอา คุบ คุบ บักหลาคุบ เก็บเอาโลด เก็บเอาพี่น้อง เก็บเอา โอ้โห เบิ่งที่ไหน เบิ่งที่โน่นได้ครับ ดำๆ
นี่ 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 เอาไป
ฮุบ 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 บักหลา ฮุบ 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 บักหลา ฮุบ เอา
ฮุบมาละ ฮุบ ฮุบ
ฮุบ ฮุบ ฮุบ ฮุบ
เขายังบินออก
นี่ นี่ นี่
เขายังบินออกอยู่
มันต่ำหน่อย มันบ่ได้คน
คนมันเปียก
เอา คุบเอา คุบเอา
มือสิตาย พายก็ได้พายซะสิ
เออ คุบ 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 คุบ
เออ บอกเขา
เอา หุบ หุบ ละหุบ เอา เอาเบิ่ง เอา โอปอ หุบ โอปอ หุบ ละหุบ โอ้ เอา หุบ ปอ หุบ
หุบมาบักนั้นมึง
เอาลงอีก เอาลงอีก เหยียบเลย
พี่น้องครับ ไต่จีนูนครับ สั่นอย่างเดียวครับ ไฟหงายขึ้นก็ลงมาครับ
สั่นลง
ไฟวิเศษ เอา
โอ้โห ว่ากันอย่างเลย
เดี๋ยวคุบแฮงให้ลูก มุนไอ้ปุ๋ย ไต่จีนูน
โอ้ หมอนี่เหยียบไปเลยเฮ้ย
เออ ได้การ ได้การครับพี่น้องครับ
ไฟวิเศษ ไฟวิเศษ
เอา เจ้า
เมื่อเสียเมื่อตัวความพี่น้องถามสนามบินดาวไม่ขนุนไฟเฮ้ย
เอา เอา ได้จิ ได้อยู่ ว่า เอา ฟาดเลย ฟาดเลย
เอาอยู่ไหน
ฟาดลงอีก
เอา ฟาด ฟาด พูด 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 เอา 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 คุบ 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 โอ้ย ได้การ ได้การ ลาก็เป็นหยังก็ ลาก็ย่านเนี่ย โอ้ คิ้วน้องคือยักษ์แท้ โอ้โห ใช่ล่ะลูก เอ้ย โอ้ย
เอาแม่นี่ นี่ นี่ นี่
ว่ามันยักษ์เว้ยลูก
นี่มันต่อกันนี่หำเหยียบ
ครับพี่น้องครับ นี่คือวิถีชีวิตของชาวอีสานของเฮานะครับ หาอยากหากินตามท้องไร่ท้องนานะครับ การไต่จีนูนไต่จีนายนะครับ ก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์ครับ กดให้กำลังใจนะครับ ส่อยเอก ชาแนล เด้อ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับผม